เพื่อน แผ่นดินเขาชุ่มชื้นเนาะ อันนี้น้ำตกเพื่อน ตกมาจากงอนเขา น้ำใสสะอาดมากเลยเพื่อนเฮ้ย พองอนเขาดูเพื่อน อันนี้เป็นน้ำตกเด้อเพื่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ผ่อเนี่ย มันเป็นโขดหินนะเพื่อน มันเป็นโขดหินน่าเที่ยวนะบ้านเฮาเนี่ย ถ้าเฮาอยู่ตามธรรมชาติอะ เนี่ย น้ำมันจะไหลลง มันจะไหลมาจากที่สูงอะเพื่อน ที่สูงลงที่ต่ำอะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เนี่ย เราจะถ่ายให้ดูเนี่ย มันเป็นเนินเขา ยิ่งขึ้นมายิ่งสูงนะเพื่อน ยิ่งขึ้นมาความสูงก็ขึ้นมาเรื่อยๆ พอ ทางลุ่มอะ